พี่ดูโอเคครับก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนชาวฟีฟายใน วันนี้ใครได้มาดู live stream บ้าง รู้ไหมว่าวันนี้คนดูทะลุยังไงมา300,000เลยได้คนอ่านเลยได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์นะอย่าลืมเข้ามารับนะเดี๋ยวมันจะหายเพราะว่าถ้าเลย15วันไปหายแน่นอนโอเคมาเดี๋ยวเรามารับทั้งหมดเลย ว้าวสวยเนี่ยเคยเอามาจากกิจกรรมครั้งก่อนจำได้ไหมแต่เนี่ยเจลมาแจกยกเซิร์ฟเลยให้น้องโน่ถ่ายเป็น หลักฐานแล้วหมดกันโคตรเท่เลยทุกคน เดี๋ยวแล้วเก็บภาพไว้ก่อนเป็นที่ระทึก ปั๊บจุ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 ๊บ เยี่ยมแจกฟรียกเซิร์ฟต้องรีบเข้ามารับนะ โอ้ อะไรเนี่ยได้บัตรอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ได้ด้วยเหรออุ้ยมาไงอ่ะ เจ๊ป่ะเนี่ยเดี๋ยวดูดิ ถ่ายรูปอีกทีนึง เฮ้ยได้ไงอ่ะ สงสัยเจใจดีแถมให้เรา เจมรู้ว่าเราน่ารักไงเขาก็เลยให้เรา เฮ้ย ใช่เหรอจริงป่ะเนี่ยว่าเมื่อกี้ได้มาจริงเปล่าเฮ้ยเหมือนฝันไปเลยเฮ้ยได้จริงด้วย มาไงเนี่ยเจใจดีเหรอเนี่ย โอ้แล้วมีอะไรมาบ้างวันเนี้ย ไม่มีเลย โบเป๋ เฮ้ย เนี่ยมีอะไรมาบ้าง อันนี้จุกก็ยังไม่ครบนี่นาขาดกางเกงหนึ่งอัน เฮ้ยนี่ไง GM แจกอีกแล้วแลกได้อันนี้คืออะไรอ่ะ สงกรานต์ XM8 สงกรานต์ อันนี้ปืน M1014 Bio Force มันดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนะ ว่าเรามีลูกซองอันนั้นหรือเปล่า ดูสิ โอ้ Bio Force ทำอะไรได้เนี่ย reload เร็ว damage หนึ่ง คือมา reload เร็วนั่นเองแต่ damage หนึ่ง แต่ XM8 ล่ะ XM8 สงกรานต์ สงกรานต์อยู่ไหนอ่ะ XM8 ล่ะ โอ้เรามีตั้ง2ตัวแล้วนะ แต่สงกรานต์เราไม่มีไง เอาสงกรานต์ดีไหม เดี๋ยวไปดูซิ กล่อง ไม่ใช่ยังไม่ใช่สงกรานต์ อันนี้ reload เร็วอันเดียวกับ Bio Force เลยนี่สงกรานต์ บวก damage กับบวกระยะ เฮ้ยก็เท่ดีนะ บวก damage กับบวกระยะ นี่บวกอะไรอะ damage กับระยะเหมือนกันเหรอ งั้นเราเอา อะไรดีอะ เนี่ยมันมีเสือด้วยอะเอ้ยไม่ใช่เสือฉลาม มีฉลามด้วยแล้ว Bio อะ โออันไหนอะมีหรือเปล่า ไบโอฟอร์นี่ไงกล่องละ60 บาทเท่ากันเอ้ย60 เพชร อันนี้เป็นลายสายฟ้า damage กา reload ลดระยะ ว่าเอา XM8 ดีกว่าเนาะลูกซองเราเยอะแล้วโอเคมา เดี๋ยวเรามาแลกเลยแล้วกันเกมแจกอันหนึ่งใช่ไหม เอา XM8 แล้วกัน โอ้ GM วันนี้ GM ใจดีจังเลยสายจีนนี่ชอบเลยนะเนี่ย ฟ้าสวยจังเลยมีลายฉลาม วิ่งด้วย โอเครับเลย โอ้วันนี้ GM แจกใจดีใจดีโอเคมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมนี้กันดีกว่า เฮ้ย วันนี้รับได้แล้วนี่นะรางวัล login ว้าวสกายบอร์ดโคตรเท่เลย โอ้วันนี้ GM แจกหลายอย่างเลยแล้วเนี่ย Hoverboard Over AFC S อันนี้ลองไปดูก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไหนดูซิ ไม่ใช่อันนี้ Collection ดิ นี่วุ้ยโคตรเท่เลยอันบัลเริ่มเติม กูโคตรเจ๋งอ่ะ อย่างกระจรวดเลย กูเจียมแจกใจดีขนาดไหนเลยหรอเนี่ย โอเคเมื่อกี้เราซื้อชุดอะไรมานี่ชุดนี้มันก็ต้องใส่กับชุดนี้ใช่ไหม hoverboard เมื่อกี้นี่เราจะเก็บสะสมไว้จะยังไม่เปิด สะสมไว้ก่อน แล้วมีอะไรอีกอ่ะ ร้านค้าก็ไม่มีอะไรนะเนาะ นี่อะไรอ่ะ ถ้านี้เรามีแล้ว ว้าว ลดราคาไปลดราคานี่ลดราคาเหมือนกันเหรอ กล่องละ10นะ โคตรเท่เลย เฮ้ยได้ลูกแก้ว2 ลูกแล้วแลกอะไรดี โคตรเก่งโคตรเท่ เฮ้ย M500 โบนัสเมจอย่าลืมมาใช้นะเนี่ยดีนะ โคตรเจ๋งอ่ะ โอเคข้ามไปก่อนแล้วกันเราดูเกมกรรมสายฟรีของเราก่อนดีกว่า นี่เป็นไงล่ะแชมเปี้ยน 4v4 ของเรานั่นเองหล่อเท่มันด่านี่เจ้าปุ๊กเนี่ยนะ CGG ปุ๊ก นี่น้องปู ตาเอ็กโอ้โหเจ็ดคนที่เหลือคือใครเราก็จำไม่ได้ลืมชื่อ โอเคมา อันนี้เราก็แค่เชียร์อ้าว คนนี้ได้ top สูงสุดแล้วเนี่ย บอกว่านี่ทีไอโดเหรอ เอางั้นกดให้เขาบ้างนะเอากิจกรรมมันสิ้นสุดแล้วเหรอ อ้าวแล้วโหวตไม่ทันเราได้ตั๋วฟรีเลยแล้วเนี่ยล่ะ เฮ้ย เราทายถูกฝั่งนี้ชนะ เฮ้ยได้ตั๋วหนึ่งอันอันนี้ล่ะ อ้าวเราทายผิดฝั่งอีโวชนะ อันเนี้ย อ้าวเราทายผิดฝั่งอีกแล้ว อันเนี้ยเฮ้ยเราทายถูกอันนี้สี่ได้เฮ้ยอย่าเพิ่ง ว้าวได้ตั๋วแล้ว อันนี้เราก็ได้ที่ห้าเราก็ทายถูกอุ้ยที่หกอ่ะอ้าวที่หกเราทายผิดอันนี้ได้ แล้วเราได้แค่1 2เราได้แค่1 4 5 1กับ4 5นอกนั้นทายผิดหมดเลย อันเนี้ยอ้าวเราลืมมารับชมเราลืมรอบดูไฟรอบ final โถเอ้ยเราอดได้ของเลยอ่ะ โอ้เราก็ลืมเราดันไปซื้อของที่ตลาดพ่อ แล้วตั๋วเอาไปทำอะไรได้อ่ะ โอ้ เราได้ตา FFCS เลย พอเลยอ่ะ ทายถูกต้องรับของถูกใจ อันเนี้ยมันเป็นป้ายโคตรเท่เลยนะ แต่เราไม่ได้เราท้อเลยอ่ะ งั้นทำไงดีอ่ะ งั้นแลกอันนี้ไปละกัน นี่หนึ่งใบพอ แลกได้อันเดียวด้วยอ่ะ ท้อเลย นี่เหลืออีกวันหนึ่ง เก้าเลยนะเนี่ย ไหนอ่ะ ขอดูก่อน โอ้โห ท้อแท้เลย โอเคไม่เป็นไร ไหนๆก็นานๆละรับของฟรีละ ก็ เริ่มต่อ เฮ้ยไม่ได้จริงเหรอ เฮ้ยวันนี้ลดราคาด้วยนี่33แต่เราไม่อยากใช้เพชรเลยอะ เอาไปทำอะไรดีอะ เอาไปสุ่มชุดนี้ไหม เผื่อเราจะได้ชุด อันนี้อะชุดนี้ที่ไหม เดี๋ยวเวลาเราเก็บกรรมใหม่ดีกว่าเก็บเพชรไว้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปอัพเกรดปืน AK ดี AK ยังไม่ได้ใช้เลยนี่นะ โอ้2,000เลยเหรอ จนนะเดมันมีแค่เฟกตอนตายกับเฟกตอนยิงเองอ่ะ แต่อันนี้เวล6ก็ยิงไอวอลเองนะ โอ้โห ไม่มีตังค์อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันโอเคนะเฮ้ยเขาแจกบัตรเปลี่ยนชื่อมาด้วยนี่นะ นี่ไงเราได้ไป4 ใบแล้ว โอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะทุกคนก็อย่าลืมเข้ามารับนะเข้าใจเปล่า เราต้องไปแล้วโอเคไหม แต่ไว้คลิปหน้าเราจะมาทำคลิปแบบ พอเป็นไก่ไหมแล้วก็ไปลงในโซนฟรีสไตล์ให้เขาแบบพาเราไปเขาสอนเราเล่นนะเราจะแกล้งมันเล่นไม่เป็นนะโอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำคลิปจีบหนุ่มด้วยโอเคไหมแบบจีบหนุ่มในโซนฟรีสไตล์นะ โอเคไหม เดี๋ยววันนี้น้องจีโน่ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะก็เจอไหม นะบ๊ายบายจุ๊บๆนะสวัสดีครับ แต่ไว้วันอื่นเรามาเล่นกัน โอเคนะมาเฮ้ยรับของก่อน ก็สำหรับใครที่อยากเข้าแคนแล้วนะ ก็บอกเลยว่าดูคลิปนี้ให้จบนะเรากำลังจะบอกเราจะบอกทุกคนว่าแคนเราเข้าไม่ยากนะก็จะเป็นการ test แบบ ยิงหัวในการ20หัวได้เข้าแคนโอเคไหมงงเลย20หัวโหมดไหนโหมดนี่ไง team deathmatch ไง มันยิงกันได้40ตัวเลยนะแต่เราเอาแค่20หัวก็พอแล้วโอเคไหม บ๊ายบายนะจุ๊ๆนะสวัสดีครับไปแล้ว มาเราต้อนรับทุกอดีเขาแจกอดีฟรีหมดเลยคืออดีไก่เราก็ได้ไงนี่เราก็รับไปเลยอดีไก่ของเราว้าวอดีไก่แล้วของเท่เกินดูสินี่เห็นไหมอีกอดีนึงจากอดีไก่ไก่ของเรากลายเป็นอดีเทพไปเลย ว้าว เห็นไหมรับได้ทุกไอดีเลยนะเนี่ย โคตรเท่เลย มาเดี๋ยวใส่ให้ดูจากไอดีไก่ เป็นไง ไอดีไก่เป็นไอดีเทพไปแล้วที่เหลือ เอาไปแลกดินี่ไงรับให้หมด เกมให้แล้วเราก็เอาให้หมดเกมจ่ายดีจ่ายดี นี่แลกลูกซองแล้วกัน เห็นไหม ถาวรซะด้วย เกมแจกจะดีเกิน โอเคอ่ะลาทุกคนก่อนเลยนะอย่าลืมเอาดีไก่ไปรับด้วยล่ะ